พี่หน่อย
สวัสดีครับพันเอกพีเคแสนชัยมวยทีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเค
การที่เดิมเลยมีใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างไฟต์นี้เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
พี่ในค่าย สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าเลย
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอจงอางดำเคยต่อยกันยัง
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะมาครับ
เคยชนะเข้ามา นานยังประมาณ
เดือนที่แล้ว
อ๋อเดือนที่แล้วนี่เองตอนนั้นต่อยกันที่
ที่นี่ครับ
อ๋อที่นี่เลย แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่ แต่วันนี้เป็นมวยรอบใช่ไหม
ครับ
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
ร้อยสองวันนี้ต่อยร้อยสามเขาเป็นมวยสไตล์
ครับ มวยเข่า
วันนี้เลยมาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้มาย้ำชัยนะเขาได้ไหมแต่วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันเนาะ
ได้ ครับ
แล้ววันนี้ร้อยสามเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดหนึ่งครับ
ก็เดี๋ยวโอ้ยสบายสบายเลย ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
สองโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ